สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ อาจารย์เจก็จะมาพูดถึงภาษาอังกฤษนะคะ ชนิดของคำนะคะ ชนิดของคำนะคะ มีหลายชนิดอย่างที่เรารู้กันทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนี่แหละนะคะ ถ้าเราพูดถึงคำกริยานะคะ ภาษาอังกฤษเราจะได้ยินคำว่า verb นะคะ V E R B verb นะคะ ตรงนี้แปลว่าเป็นคำกริยาคำกริยาคือการแสดงอาการของคำนามหรือสรรพนามนะคำนามก็จะมีอะไรบ้างคะ ชื่อของสัตว์ สิ่งของ ถูกไหมคะ สถานที่ คน ถูกไหมคะ สรรพนามก็คือการที่เอาคำมาแทนคำนามนะคะ มาใช้แทนคำนาม สิ่งของสัตว์ หรือคนนะคะ จะมีการแสดงอาการ อันนี้แหละ การแสดงอาการตรงนี้แหละ เขาเรียกมันว่า verb นะคะ verb ภาษาอังกฤษนะคะ มันสามารถผันได้ ถูกไหมคะ มี verb ช่องที่ 1 verb ช่องที่ 2 verb ช่องที่ 3 เพราะฉะนั้นเวลาเราจำคำกริยาหรือ verb เนี่ย เราต้องจำแล้วว่า เอ๊ะ คำนี้มันสามารถแปลงเป็นช่องที่ 1 ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 ได้หรือเปล่านะคะ ถ้าได้ อันนี้แหละคือคำกริยา ถ้าเราดูดีๆ คำกริยาแบ่งออกเป็น 4 ประเภทนะคะ กลุ่มที่ 1 คำกริยาที่แสดง action หรือการแสดงอาการนะ jump ที่แปลว่ากระโดด stop ที่แปลว่าหยุด explore นะคือการสำรวจใช่ไหมคะ คือกริยาที่สำรวจ ถูกไหมคะ run วิ่งนะคะ hit ตี travel ท่องเที่ยว ถูกไหมคะ คำเหล่านี้เราก็จะมีคำนามเพื่อมาทำกริยาเหล่านี้ เช่น fox is jumping สุนัขจิ้งจอกกำลังกระโดดอยู่ ถูกไหมคะ I tell you to stop ก็คือฉันบอกให้คุณหยุด ถูกไหมคะ explore นะ I explore the island ฉันกำลังสำรวจเกาะนี้อยู่นะคะ The dog run really fast นะคะก็คือหมาวิ่งเร็วใช่ไหมคะ Hit I hit a naughty student นะ I hit a naughty student นะก็คือเราบอกว่าฉันจะตีเด็กที่ดื้อนะคะ นักเรียนที่ดื้อ I love traveling the world ถูกไหมคะ ก็คือฉัน I travel the world ฉันเที่ยวรอบโลกนะอันนี้คือการกระทำนะคะก็คือการแสดงอาการที่เป็นการกระทำ คำกริยาชนิดที่ 2 คือคำกริยาที่พูดถึงเหตุการณ์ event ต่างๆ เช่น snow ก็คือหิมะตก ถูกไหมคะ happen กำลังเกิดขึ้น เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น rain ฝนตก ถูกไหมคะ occur เกิดขึ้น เกิดเหตุขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือคำการแสดงอาการของ event เหตุการณ์ ถูกไหมคะ ต่อมาคำกริยาชนิดที่ 3 คือคำกริยาที่บอก situation ก็คือบอกว่าเราเป็นอยู่คือมี ถูกไหมคะ be นะก็ verb to be ก็เป็น is am are พวกนั้นนะคะ verb to be seem ก็คือเป็นเหมือนนะคะ have แปลว่ามี ใช่ไหมก็คือ situation ว่าตอนนี้ฉันมีอะไรเท่าไหร่ละ หรือตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนนะฉันเป็นใครนี่ situation ถูกไหมคะกำลังบอกเหตุการณ์นะ it seems like it's gonna rain เหมือนกับมันจะตกฝนจะตกเลยอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือคำกริยาที่แสดง situation คำกริยาชนิดสุดท้ายคือคำกริยาที่บอกถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ a change ก็คือการเปลี่ยนแปลง evolve ใช่ไหม evolve คือวิวัฒนาการ shrink คือมันอยู่ดีๆ มันลดขนาดย่อส่วนลดขนาดลงมา widen ก็คือกว้างขึ้น develop ก็คือพัฒนาการ grow ก็คือการเจริญเติบโต เติบโตขึ้น ถูกไหมคะ become ก็กลายเป็น ถูกไหมอันนี้คือคำกริยาทั้งหมดนะคะ อันนี้ตัวอย่างของคำกริยา อย่างที่เราเคยท่องกันมา verb ช่อง 1 2 3 มันมีคำกริยาเยอะแยะมากมายนะคะ อาจารย์อยากให้เราดูรูปประโยคนะคะ ประโยคหนึ่งประโยคมันจะต้องมีคำกริยา 1 อันอย่างน้อย ถูกไหมอ่ะดูประโยคตัวอย่างนะคะ The young girl brought me a very long letter from the teacher and then she quickly disappeared. Oh my นะคำกริยาคือการกระทำใช่ไหม ตรงนี้เรารู้ว่า girl ก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะคำนาม เขา brought เขาก็คือใครอะไรคะ มันมาจากคำว่า bring ใช่ไหมคะ bring brought brought นะคะ ก็คือเอาอะไรมา เอาจดหมายยาวๆเนี่ยมาให้ฉันจากครู and then she quickly disappeared เห็นไหมคะ มีคำว่า ed แปลว่าคำนี้มันเป็น verb นะคะนะช่องที่ 2 ถูกไหมคะ เหมือนกับประโยคแรกนะคะ อันนี้เป็นคำกริยาช่องที่ 2 verb ช่องที่2นะเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เอาจดหมายมาให้ฉันการนำมาใช่ไหมคะ แล้วพอเอามาให้เสร็จแล้วก็หายตัวไป disappear แปลว่าหายตัวไปนะ อันนี้คือตัวอย่างของคำกริยาต่อมานะคะ Data science is all about using data to solve problem เห็นไหมคะ Data science is ก็คือเป็นใช่ไหม Data science เป็นอะไรคะ เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการนำข้อมูลมาแก้ปัญหาคำว่า solve แปลว่าแก้ นี่คือคำกริยาที่แสดงการกระทำถูกไหมคะ แก้ปัญหาถูกไหมคะ ประโยคต่อมา Data science enables businesses to process huge amounts of structured and unstructured big data to detect patterns นะ เห็นไหมคะ Data Science สามารถทำให้ใครคะทำให้ธุรกิจองค์กรต่างๆ สามารถทำอะไร สามารถประมวลผล process แปลว่าประมวลผลข้อมูลจำนวนมาก ถูกไหมคะ Asking a personal assistant like Alexa and Siri for a recommendation demands data science การถามคำถาม personal assistant ผู้ช่วยนะคะการถามคำถามผู้ช่วยเพื่อจะหาคำแนะนำเพื่อจะอยากได้คำแนะนำเนี่ยต้องการเห็นไหมคะ demands แปลว่าความต้องการต้องใช้ต้องการข้อต้องการ data science มาช่วยเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นคำกริยาคำกริยาที่เติมหลังประธานที่มีคนเดียวจะเติม s เห็นไหมคะ เหมือนกันตรงนี้ เห็นไหม data science เป็นประธานเป็นคำนาม singular ก็คือนามคนคนเดียวนะคะ หลักสูตรวิชาวิชาเดียวสามารถทำให้มันก็เลยเติม s นะคะ ตรงนี้ก็การถามมันก็คือสิ่งเดียวถูกไหมคะ การถามต้องใช้ data science นึกออกนะคะคำกริยาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการอ่าน ถ้าเราสามารถชี้ได้ว่าคำไหนเป็นคำกริยาหลักของประโยคแต่ละประโยค มันจะทำให้เราสามารถแปลความหมายของประโยคได้ง่ายขึ้น ได้รวดเร็วขึ้น สมมติเราอ่านมาทั้งประโยคเราเข้าใจแค่การถามคำถาม ถูกไหมคะ แล้วก็อาจจะรู้คำว่า demand แล้วก็ data science เราก็จะรู้ว่าการถามคำถามอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้ data science เห็นไหมเราไม่ต้องรู้ความหมายทั้งหมดนะแต่เรารู้ว่าคำนามหรือประธานคือใครและเขาทำอะไร เพราะฉะนั้นการที่บอกว่าใครทำอะไรเนี่ยมันก็คือคำกริยาคำกริยาเป็นสิ่งที่สำคัญ สิ่งแรกเวลาเราอ่านประโยคต่างๆ อาจารย์อยากให้พวกเราสังเกตคำกริยานะคะสมมุติประโยคนี้เนาะยกประโยคมานะคะสังเกตประโยคหนึ่ง เห็นไหมคะ มันคือบรรทัดครึ่ง ถูกไหมคะ Smart Data Collective is a community site focused on trends in business intelligence and data management คำกริยาในนี้นะคะ คือคำว่าอะไร focus เห็นไหมคะ เขาบอกว่าไอ้ตัวเว็บไซต์เนี้ย เห็นไหมคะ Smart Data Collective นี่ก็คือเว็บไซต์นี้ ถูกไหมคะ เป็นอะไรนะคะ เป็น community อ๋อ ขอโทษค่ะ ขอโทษ นี่มี is ตรงนี้ด้วย อันนี้คือกริยาหลักเลย เขาจะบอกว่า เอ้ย Smart Data เนี่ย มันเป็น community เว็บไซต์ที่เป็น community นะคะ เว็บไซต์ที่เป็นแหล่งชุมชนของคนนะคะ ของคนที่แบบไหน คนที่สนใจด้านธุรกิจนะคะ intelligence นะ อัจฉริยะ แล้วก็การจัดการข้อมูล เพราะฉะนั้นคำกริยาหลักจริงๆอ่ะ เขาจะบอกแค่ว่าไอ้ Smart Data Collective เนี่ย มันคืออะไร มันคือเว็บไซต์ที่เป็น community แล้วเขาจะมาบอกคำขยายต่อว่าไอ้เว็บไซต์เนี้ยมันสนใจเรื่องอะไร เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นคำกริยาน่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะดูตรงนี้ต่อประโยคนี้ต่อมานะคะ อันนี้ก็สองบรรทัดเหมือนกัน similar to Data Science Central นะ Data Science Central ก็คือนี่เขาพูดถึงตรงนี้ก็คือเว็บไซต์นี้นะคะ similar เหมือนกับ Data Science Central เหมือนกับเว็บนี้แหละ It เห็นไหมคะ also feature insight into data science through contribution by industry expert นะ ตรงนี้เราบอกว่า โอ้โห อะไรเนี่ย it also feature นะ insights into เราก็รู้แต่คำว่าinsight เนี่ยก็คือข้อมูลข้างในถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะรู้เลยว่ามัน feature ตัวนี้กลายเป็นคำกริยาของประโยค มันเน้นนะคะ มันเน้นในการให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับ Data Science ผ่านมุมมองของ Expert เห็นไหมคะ Expert Industry เนี่ยพยายามชี้ให้ออกแล้วเวลาเราเห็นคำกริยาปุ๊บ เรามาแยกประโยคให้ได้ว่าอันไหนเป็นประธาน อันไหนเป็นส่วนขยายนะ เดี๋ยวอาจารย์จะมีวิดีโอพูดเกี่ยวกับโครงสร้างของประโยคอีกทีนึง ตอนนี้พยายามดูประโยคแต่ละประโยค แล้วก็ชี้ให้ได้ว่าอันไหนคือคำกริยาของประโยคนี้นะ พอเห็นคำกริยาปุ๊บ มาดูต่อว่าอันไหนเป็นประธาน อันไหนเป็นกรรม อันไหนเป็นส่วนขยายนะตอนนี้เราจะรู้จักชนิดของคำ คือคำกริยา การแสดงอาการ ถูกไหมคะ การแสดงอาการต่างๆนะ คำกริยานะคะ มันสามารถแปลงได้นะคะ เป็น verb ช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ถูกไหมคะ แล้วเราก็จะเห็นคำอะไรบ่อยๆ เติม ed เติม ing พวกเนี้ยนะโดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันคือคำกริยา แต่เราจะบอกอย่างนั้นทั้งหมดไม่ได้ เพราะบางทีอ่ะมันกลายเป็นส่วนขยายของประโยคก็ได้นะคะ ให้ระวังตัวนิดนึง ให้อ่านทั้งประโยคก่อน อย่ารีบวงว่าอันนี้คือคำกริยาแน่ๆของประโยคนะพยายามดูภาพรวมก่อน แล้วก็ค่อยๆแตกประโยคออกมา คำกริยาหลักคืออะไรนะคะคำกริยานะคะหรือ verb นั่นเองนะคะ verb มีเยอะแยะมากมายนะคะไปทำความเข้าใจนะแล้วก็ลองอ่านหนังสือเยอะๆ แล้วก็เวลาอ่านวงไว้เลยคำกริยาของประโยคนี้คืออะไร ดูทีละประโยคนะคะสำหรับวิดีโอนี้อาจารย์ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ